สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูไมค์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ก่อนที่เราจะไปเรียน คุณครูไมค์มีเพลงมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรื่องแรกค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือ เคลื่อนที่ได้ หายใจได้ ขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ มีการเจริญเติบโต ยกตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตคือ คน พืช และสัตว์ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ คือ เคลื่อนที่ไม่ได้ หายใจไม่ได้ ขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต สิ่งไม่มีชีวิต แยกออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน โต๊ะ เก้าอี้ รถยนต์ ตุ๊กตา สอง สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ น้ำตก ก้อนหิน ดิน ทราย ต่อมาค่ะ เรื่อง ความต้องการของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตต้องการอาหาร น้ำ อากาศ และแสงแดด ปัจจัยสี่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถขาดได้ เพราะเมื่อขาดแล้วส่งผลต่อการดำรงชีวิต ประกอบไปด้วย สี่ปัจจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง อาหาร ร่างกายของมนุษย์ต้องการอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยให้ความอบอุ่นของร่างกาย ช่วยให้อวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างปกติ และยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายนั่นเองค่ะ สอง ที่อยู่อาศัย เป็นที่พึ่งพิงอาศัย อยู่แล้วมีความปลอดภัยกับชีวิต ป้องกันภัยจากสิ่งต่างๆ เช่น ลม ฝน แสงแดด พายุ สัตว์ร้าย หรือคนร้ายได้ สาม เครื่องนุ่มห่ม เป็นสิ่งห่อหุ้ม ปกปิดร่างกายของมนุษย์ ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม เช่น สภาพอากาศที่หนาวเย็น ก็ช่วยปกปิดร่างกายของเราให้อบอุ่น สี่ ยารักษาโรค ช่วยควบคุมบรรเทาและรักษาอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น เพื่อให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้ต่อไปค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่อง ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ประโยชน์จากคนหรือมนุษย์ คนนะคะ สามารถที่จะสร้างตึกสูงๆ อาคารสูงๆ เอาไว้ให้เราอยู่อาศัย สามารถสร้างถนน รถยนต์ เครื่องบิน หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราใช้อยู่นะคะ เช่น โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ ประโยชน์จากพืช นำมาเป็นอาหาร มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งผัก ผลไม้ ที่เรารับประทานเข้าไป ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรานำไม้นะคะ มาสร้างบ้านหรือที่อยู่อาศัย และก็ยังนำมาเป็นของใช้ต่างๆ เช่น เก้าอี้ ของเล่น ประโยชน์จากสัตว์ เราก็นำมาเป็นอาหาร เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ และก็เนื้อปลาค่ะ ประโยชน์ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างแรกเลย โทรศัพท์มือถือ เอาไว้ใช้ติดต่อสื่อสาร พูดคุย ต่อมาค่ะ บ้าน เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับคน เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกของเรา และก็จะมีสิ่งของต่างๆ เช่น รถยนต์ ตุ๊กตา และของเล่นต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หนึ่ง ดวงอาทิตย์ ให้แสงสว่างกับเรา สอง น้ำ เราเอาไว้ใช้ดื่ม อาบน้ำ สาม อากาศ ถ้าเราไม่มีอากาศนะคะ เราก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ และก็ยังมี หิน ดิน ทราย เด็กๆคะ เราจะทำอย่างไร ให้สิ่งเหล่านี้มีใช้ไปตลอด และมีอายุการใช้งานได้นานที่สุดคะ คุณครูไมค์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง การดูแลรักษา การอนุรักษ์ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เราจะทำอย่างไร ให้สัตว์อยู่กับเราไปนานๆคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สัตว์ป่า ต้องอาศัยอยู่ในป่า เราจะต้องไม่ไปเผาป่า ไม่ทำลายป่า และไม่ทำให้ป่าที่อุดมสมบูรณ์ของสัตว์ หรือเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์หายไป สัตว์เลี้ยง การดูแลรักษา เช่น การให้อาหาร หรือเมื่อเขาไม่สบาย เราก็ต้องพาเขาไปหาหมอ ต่อไป สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตมีสองอย่างคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ บ้าน รถ ถนน และสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติล่ะคะ นั่นก็คือ หิน ดิน ทราย แม่น้ำ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องการการดูแลเหมือนกันนะคะ การดูแลรักษาเพื่อให้ใช้ประโยชน์ไปนานๆนั่นเองค่ะ เช่น ถนน เป็นสิ่งของที่ใช้ร่วมกัน เราก็ต้องไม่นำสิ่งของ หรือขยะไปวางไว้เกะกะถนน บ้านเหมือนกันนะคะเด็กๆ บ้านของเด็กๆจะต้องดูแลรักษาความสะอาดใช่ไหมคะ แล้วหินดินทรายล่ะคะเด็กๆ หินดินทรายเราสามารถนำมาก่อสร้างอะไรก็ได้ เราจะต้องรู้จักใช้อย่างคุ้มค่า แม่น้ำ เด็กๆไม่ควรทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำนะคะ จะทำให้แม่น้ำเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตกันนะคะ ภาพแรกค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องค่ะ คนเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าคนสามารถหายใจได้ รับประทานอาหารได้ และก็ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ ต่อมาค่ะ ภาพนี้เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิต หรือไม่มีชีวิตคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตุ๊กตาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต จัดอยู่ในประเภทสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น วันนี้คุณครูไมค์มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกัน นั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงนั่นเองค่ะ วันลอยกระทงนะคะ เป็นวันสำคัญของคนไทยที่ยึดถือและปฏิบัติกันมานาน ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน สิบสอง พระจันทร์เต็มดวง เดือนพฤศจิกายน ผู้คนจะทำกระทง นำดอกไม้ธูปเทียน ไปลอยที่แม่น้ำ เพื่อขอขมาพระแม่คงคา ที่ให้เราได้อาศัยน้ำกิน น้ำใช้ กระทงนะคะ ก็มีหลายอย่าง มีทั้งกระทงใบตอง และกระทงที่ทำจากขนมปัง และก็อาหารปลา วันนี้คุณครูไม้จะยกตัวอย่างการทำกระทงจากขนมปลามาให้เด็กๆได้ทำกัน อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คืออาหารปลา เราก็จะมี ฟองน้ำที่ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆใช้อาหารปลาจุ่มน้ำ จุ่มไม่ต้องเยอะนะคะ เด็กๆกดเข้าไป อันนี้เราใช้ เราใช้ขันนะคะ เพื่อเป็นฐานวงกลมด้านล่างของเรา เด็กๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เด็กๆก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ด้านในเต็มเลย ทำไปเรื่อยๆจนครบให้ได้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ คุณครูไม้จะพาเด็กๆทำเป็ดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คุณครูไม้จะพาเด็กๆทำหัวของเป็ด อันนี้วางไว้ข้างๆก่อน เรามาเริ่มทำหัวของเป็ดกันค่ะ ให้เด็กๆจับมาหนึ่งชิ้น และนำชิ้นต่อไป มาติดรอบชิ้นแรกเลยนะคะ ที่เราจับมาไว้ เด็กๆกดไปหน่อยนะคะ เด็กๆไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ แค่แตะๆพอ กดไปหน่อยค่ะ เหมือนเดิมเลย ให้เด็กๆทำชั้นที่สอง ทำแบบเดิมเลยนะคะ แบบเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำกัน แต่ด้านนี้เด็กๆไม่ต้องพันรอบจนหมดนี้ก็ได้ค่ะ ให้เด็กๆพันแค่ตรงนี้พอ นี่ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ให้เด็กๆกดไป หัวของเป็ดเรายังไม่สวยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำขนมปังมากดให้แบนๆ จากนั้นจุ่มน้ำค่ะ แล้วก็แปะไปที่หัวเป็ดของเรา อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย บีบให้แบนๆ เอาไปจุ่มน้ำ แล้วก็ปิด แล้วก็แปะที่หัวเป็ดของเรา นี่หัวเป็ดของเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาทำปีกของเป็ดกัน ปีกของเป็ดคุณครูไม้จะใช้สีแดง เด็กๆจุ่มไป แล้วกดตรงนี้ลงหน่อยนะคะ กดลงฝั่งนึงค่ะ ทำสองชิ้น เพราะว่าปีกของเป็ดเรามีสองข้างนั่นเอง กดลงไป เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ หางของเป็ดเรา เหมือนเดิมเลย แต่หางของเป็ดเราจะใช้สี่ชิ้น เด็กๆก็จัดทรงให้สวยงาม นี่หางของเป็ดเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้เด็กๆนำตัวของเป็ดและหัวของเป็ดติดกัน แบบนี้นะคะ เด็กๆจัดทรงหัวเป็ดเราให้สวยงามก่อน หลังจากนั้นให้เด็กๆนำหัวเป็ดของเราไปจุ่มน้ำ แล้วก็แปะลงไปที่ตัวของเป็ดค่ะ นี่ เด็กๆแปะลงไปเลยนะคะ นี่ นำปีกทั้งสองข้างไปจุ่มน้ำ แล้วก็แปะไปด้านข้าง หางของเป็ดค่ะ เอาไปจุ่มน้ำเหมือนเดิมเลย แล้วก็นำไปติดที่ ด้านสุดท้าย ดูเหมือนเป็ดยังคะ ยังใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูไม้จะเติมโบให้เป็ดของเราก่อน คุณครูไม้จะใช้เป็นสี เขียว เด็กๆใช้คัตเตอร์ กรีดมาแบบนี้นะคะ เราจะได้ในลักษณะแบบนี้ เด็กๆใช้คัตเตอร์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ระวังโดนมือ แล้วก็นำน้ำมาติดเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทำสองชิ้น เหมือนเดิมเลยค่ะ
เด็กๆใช้คัตเตอร์เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
แล้วก็ไปจุ่มน้ำ เราจะมาทำโบให้เป็ดนะคะ ใช้สีแดง ใช้คัตเตอร์กรีด เราจะใช้แค่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆใช้ ใช้หัวของอาหารปลาจุ่มน้ำด้านล่าง และนำมาติดที่หัวของเป็ด ติดลงไปเลยค่ะ และนำสีเขียวที่เราตัดไว้แล้วนะคะ มาติดด้านข้างของเป็ดทั้งสองข้าง เด็กๆก็จุ่มน้ำลงไปเลยนะคะ นี่ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น ให้เด็กๆทำลูกตามาให้น้องเป็ดของเรา คุณครูไม้ก็ทำไว้แล้วนะคะ และให้เด็กๆ ติดตาให้เป็ดของเราเลยค่ะ เด็กๆต้องดูความพอดีด้วยนะคะ นี่ครูไม้ก็แปะลงไป สองข้างเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเติมปากให้เป็ดของเรา เด็กๆจุ่มน้ำ และมาแปะที่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ กระทงของคุณครูไม้ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำธูปเทียนมาปักที่พี่เป็ดของเรา ก็จะได้แบบนี้ค่ะ โอ้โห เด็กๆ ตรงนั้นมีคนลอยกระทงเยอะเลย เดี๋ยวคุณครูไม้ขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ บ๊ายบาย